โอ้เผ็ดแล้ว เผ็ดมาแล้วถ้าใส่วันนี้มันจะเผ็ดมากแน่ ทีมงาน 20 คนข้างหลังก็เตรียมจดนะคะว่าใครอยากกินอะไร เสร็จเรียบร้อยง่ายมาก ไม่ถึง 5 นาทีก๋วยเตี๋ยวแห้ง มีคุกควันลอยหอมมากทุกคนได้กินแบบ <sighs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับโมเหมือนเดิมนะคะ เราเปิดคลิปกันมาด้วยแบบว่าความร้อนระอุกันเลยทีเดียวควันขโมงมากตอนนี้ เนื่องจากว่าโมเนี่ยจะมาสวมบทบาทค่ะ เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าโมเนี่ยได้ไปช้อปปิ้งที่แม่โขงมา แล้วก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนึงค่ะ เป็นทีเด็ดจากประเทศไทย แล้วตอนนี้เขาก็นำเข้ามาในอเมริกาที่แม่โขงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเลอรสซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งสำเร็จรูปค่ะ เย้ มี2สูตรด้วยกันนะคะ สูตรไม่เผ็ดกับสูตรเผ็ด ส่วนวัตถุดิบนะคะ วันนี้นะคะที่จะใช้ทำก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเส้นหมี่ค่ะ ลูกชิ้นหมู แล้วก็เป็นผักนะคะ เป็นต้นหอมผักชีกระเทียม แล้วก็เป็นกระเทียมเจียวที่โมเจียวเองนะคะ ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือโลรสกันใช่ไหมคะที่เป็นแบบซอง ถ้าได้กินเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับกลิ่นแบบความกะทิเนาะหวานๆหอมๆมันๆแต่วันนี้ก็คือช่วงนี้โมเห็นว่าหมี่คุกอ่ะเป็นที่ฮอตฮิตมากโมอ่ะเคยลองทำหมี่คุกเอง แล้วมันก็ต้องผสมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลอะไรต่างๆ แล้วก็ลองคลุกดูแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้อร่อยเท่าเหมือนแบบเวลาที่แบบไปกินที่ร้าน โมเห็นว่าเลอรสเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนแบบสูตรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแห้งมาในซอสขวดเดียว ถ้าเราเตรียมวัตถุดิบเองเนี่ยแล้วก็มาผสมกับซอสของเขาอ่ะมันจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราลองไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะมาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้ก็คือเราเอาเส้นหมี่เนี่ยแช่น้ำทิ้งไว้ แล้วเราก็จะเอาเส้นหมี่เนี่ยไปลวกในน้ำร้อนนะคะ ตั้งให้เดือด ขออนุญาตใช้มือช่วยแล้วกันนะคะ ประมาณเยอะนิดนึง เรามีทีมงาน production เราหลายคนจัด เราก็เลยต้องเผื่อลวกไม่นานนะคะ มีสะเด็ดน้ำด้วย รู้เลยว่าทำไม่ค่อยเป็น อันนี้นะคะ ใส่ไปเลยทีมงานเราหลายคนนะคะ production เราเป็น production ทีมงานขนาดใหญ่ เราก็เลยต้องเผื่อสำหรับทีมงาน ระหว่างนี้ก็คือใส่กระเทียมเจียวคลุกไปในเส้นหอมมากกระเทียมเจียว นี่กระเทียมเจียวเจียวเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบไม่เผ็ดกันก่อน ต้องเขย่าก่อนนะคะ ทุกคนให้เข้าเนื้อก่อน คนขึ้นมานิดนึง โอ้สีสันเปลี่ยนอยู่นะคะ น่าจะต้องใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ให้ดูทั่วชามให้เส้นแบบว่าเป็นแบบฉ่ำๆได้ชิมรสซอสทั่วทุกอนูพื้นที่ของจาน เราจะมาลองชิมกันนะคะว่าเป็นเส้นกับน้ำซอสล้วนๆรสชาติจะเป็นยังไง จืดมากเลยค่ะ หลังจากที่ชิมแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจืดไปนิดนึงค่ะ อาจจะด้วยเพราะว่ามันเป็นรสไม่เผ็ดโมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวโมจะใส่ซอสชุ่มๆเส้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันได้แต่แบบความหวานนำนิดๆ เดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยวคลุกเพิ่มก่อน เดี๋ยวชิมสิ อร่อยขึ้นมาแล้วค่ะ รู้แล้วเคล็ดลับคือยิ่งใส่น้ำเยอะยิ่งอร่อย อันนี้มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวแบบเด็กๆอ่ะหรือสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดแบบไม่เผ็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่คนไหนอยากทำให้แบบน้องๆทำให้ลูกๆกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเหมาะเด็กๆน่าจะทานได้ เวลาใส่เส้นเข้าไปเนี่ยแล้วพอเอาซอสไปผสมอ่ะต้องผสมซอสอ่ะให้คลุกจนทั่วให้เส้นฉ่ำน้ำนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะได้แบบรสชาติเข้มข้นไม่งั้นนะรสชาติมันจะจางแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบมันจืดเกินไปแต่พอเราผสมน้ำให้เส้นมันคลุกจนทั่วแล้วเส้นมันฉ่ำน้ำซอสก็คืออร่อยมากเลย ตอนนี้ก็คือโมก็เหมือนลวกเส้นเพิ่มแล้วก็ใส่น้ำซอสเพิ่มจนตอนนี้ก็ได้แบบว่านี่น่ากินมากเราก็เตรียมผักจัดจานเรียบร้อยแล้วจานนี้ก็คือประมาณ1เสิร์ฟพอดีเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเอาลูกชิ้นนะคะที่เราลวกไว้นี่เด้งมากทีนี้เราก็จะจัดลูกชิ้นวางแต่งชิ้นเน้นๆนะหลังจากนั้นก็ต้นหอม ผักชี เสร็จเรียบร้อยง่ายมากไม่ถึง5นาทีก๋วยเตี๋ยวแห้งมีคุกควันลอยหอมมากทุกคนได้กินแบบ ฟินอยากกินทีมงานน้ำลายไหลแล้วนะคะ20คนที่นั่งรออยู่หลังกล้อง ค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะเป็นซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอะค่ะแบบสูตรไม่เผ็ดต่อมาเราก็จะมาลองอีกสูตรนึงค่ะเป็นสูตรเผ็ดนี่น่าจะเป็นแบบว่าตามที่ทุกคนชื่นชอบนะเผ็ดน่าจะจี๊ดจ๊าดสะใจเราก็จะเริ่มเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะลวกเส้นนะคะทีมงาน20คนข้างหลังก็เตรียมจดนะคะว่าใครอยากกินอะไรปึ๊บสะเด็ดน้ำนี่ เอาเส้นมาใส่ โอเค ลวกลูกชิ้นแล้วก็มาคลุกกระเทียมเจียวค่ะ มาแล้วค่ะที่เด็ดของเราซอสสูตรเผ็ดนั่นเองซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเลอรสสูตรเผ็ดอุ๊ยอันนี้ดูข้นข้นกว่าอันเมื่อกี้ พยายามแบบว่ายีให้เส้นมันทั่วกันอยู่ โอ้เผ็ดแล้ว เผ็ดมาแล้วถ้าใส่วันนี้มันจะเผ็ดมากแน่ตอนนี้มันก็เข้าเนื้อแล้วนะคะเพราะว่าความเผ็ดก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติคือเข้มข้นถึงใจมากสะใจ จี๊ดจ๊าดหอมเลยล่ะ หอมกลิ่นพริกขั่วจัดจานด้วยลูกชิ้นทีมงานอดใจรอแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะใส่ผักโรยเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ราดกระเทียมเจียว ให้ดูน่ากินหอม ค่ะนี่นะคะอันนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบสูตรเผ็ดตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมด2สูตรทั้งสูตรไม่เผ็ดแล้วก็สูตรเผ็ดค่ะแล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะว่าแต่ละสูตรเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวกินคู่กับผักกับลูกชิ้นเนี่ยรสชาติจะออกมาเป็นยังไงเริ่มจากสูตรไม่เผ็ดก่อนนะคะสีสันก็คือน่ากินมากเพราะว่าเราทำแบบว่าน้ำซอสค่อนข้างชุ่มเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ลองชิม อร่อยฟินเด้งมากเส้นหมี่ซอสก็อร่อยค่ะ ตอนนี้น้ำฉ่ำกำลังดีแล้วมันจะมีความหวานนำสไตล์หมี่คุกไม่ได้รสชาติความเผ็ดหรืออะไรเลยเหมาะสำหรับแบบเด็กๆหรือคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดเลยก็จะอร่อยอะไรอย่างเงี้ยซอสฉ่ำๆแล้วก็ทีนี้เราจะมากินแบบเผ็ดดูค่ะเมื่อกี้โมลองชิมไปนิดนึงโมอยากใส่ซอสเผ็ดเพิ่มมากกว่านี้เพื่อให้แบบสีมันจัดอะไรเงี้ยแต่ว่าชิมเมื่อกี้มันความเผ็ดมันเหมือนแบบพริกขั่วมันเผ็ดนำมาเลยอะไรอย่างเงี้ยกว่ารสอื่นก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเผ็ดเกินไปเดี๋ยวเราจะรับไม่ไหว สำหรับคนที่ชอบแบบเผ็ดเผ็ดไม่ใช่เผ็ดธรรมดาเพราะว่าโมใส่ไปไม่เยอะมากถ้าเราใส่เยอะกว่านี้ให้น้ำมันฉ่ำเหมือนซอสไม่เผ็ดอ่ะมันจะกลายเป็นแบบอุ๊ยเผ็ดเกินไปถ้าจะกินในสูตรของโมสำหรับคนที่ชอบแบบเผ็ดปานกลางน่าจะต้องเอา สองอย่างเนี้ยมาผสมกันรสเผ็ดกับรสไม่เผ็ดความหวานรวมกับความเผ็ดก็จะออกมาแบบว่ากลมกล่อมเหมือนพวกหมี่คลุกที่เราชอบกินเอาสองสูตรเนี้ยมาผสมกันจะลงตัวกำลังดีเลยแล้วก็สำหรับสูตรแบบไม่เผ็ดนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าใครอ่ะชอบเหมือนแบบแนวหวานนำแนวซอสฉ่ำๆหมี่คลุกอยู่แล้วอ่ะแล้วก็หาเหมือนพวกพริกป่นหรืออะไรเงี้ยมาปรุงเพิ่มความเผ็ดเอาเองก็อาจจะแบบว่าถูกใจแล้วก็ถูกปากในระดับความเผ็ดที่ตัวเองชอบได้ซอสอันเนี้ยมาเป็นเบสนำเป็นซอสก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยความตัวมันเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเพิ่มความเผ็ดในระดับที่เราชอบเข้าไปอันนี้คือจบเลยขวดเดียวไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกแล้วคือมีพริกป่นติดบ้านก็คือจบส่วนถ้าเกิดเป็นของโมนะคะอย่างที่โมบอกถ้าเกิดคนที่ชอบเผ็ดกลางน่าจะแบบระดับประมาณโมก็คือนี่ค่ะเหมาสองเลยค่ะขอกลับบ้านทั้งสองสูตรทั้งสูตรเผ็ดและก็สูตรไม่เผ็ด ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะโมก็ได้ลองทำนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือจากซอสเลอรสเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ถูกใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าทำสะดวกทำง่ายแล้วก็เหมือนเราได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะภายในซอสขวดเดียวรวมถึงแบบว่าเวลาทำเนี่ยอุปกรณ์ก็ไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยแล้วก็ได้ปริมาณออกมามากด้วยสามารถแบ่งกันกินในครอบครัวได้สำหรับใครนะคะที่สนใจไอเทมตัวนี้ก็สามารถไปตามกันได้ที่ mekongmarket.com ค่ะตอนนี้เขาส่งทั่วอเมริกาเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะโมจะพาไปที่ไหนหรือจะพาไปทำอะไรอร่อยๆอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะส่วนคลิปนี้โมขอตัวไปแบ่งก๋วยเตี๋ยวให้ทีมงานกินก่อนนะคะบ๊ายบาย